ด่วนอย.เตือน อย่าซื้อกิน อันตรายมาก ถึงขั้นเสียชีวิตได้ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ อย.เตือน ควรเลือกซื้อโนริสาหร่ายทะเลย่าง ให้ดี หลังตรวจพบสารแคดเมียมเกินมาตรฐาน สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อย.สุ่มเก็บตัวอย่างอาหารผลิตภัณฑ์ โนริ สาหร่ายทะเลย่าง ผลิตโดยบริษัทยามาโทคุจำกัดประเทศญี่ปุ่น เลขสารบบอาหาร 1030715750780 ไม่ระบุรุ่นการผลิต วันผลิต 2022.11.3 วันหมดอายุ 2023.5.2 ขนาดบรรจุ 250 กรัม นำเข้าโดยบริษัท JFC Thailand จำกัดเพื่อส่งตรวจ ผลการตรวจวิเคราะห์จากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ พบสารแคดเมียม 3.81 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม ซึ่งเกินมาตรฐานที่กำหนดไว้ต้องไม่เกิน 2 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมในผลิตภัณฑ์ดังกล่าว จึงเข้าข่ายเป็นอาหารไม่บริสุทธิ์ และเป็นอาหารผิดมาตรฐานตามพระราชบัญญัติอาหาร พุทธศักราช 2522 ขณะนี้อย.อยู่ระหว่างดำเนินการตามกฎหมายกับผู้กระทำผิด ดังนั้นจึงขอเตือนผู้บริโภค ให้ระมัดระวังอย่าซื้อผลิตภัณฑ์ โนริ สาหร่ายทะเลย่าง ตามฉลากข้างต้นมารับประทาน หากต้องการร้องเรียนหรือมีข้อสงสัยติดต่อ สายด่วนอย.โทร 1556 หรือ Line @FDA ไทย สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ